ถึงเวลาของการช้อปปิ้ง
It's the season of holiday shopping.
ในช่วงเทศกาลแล้ว ขณะที่บริษัทค้าปลีกสินค้าแฟชั่นรายใหญ่รีบลดราคาให้ผู้ซื้อ แต่บริษัทหนึ่งที่ได้รับทุนสนับสนุนจากจีนกำลังขยายตัวอย่างเงียบๆ ในปีนี้ SHEIN แบรนด์ฟาสต์แฟชั่นยักษ์ใหญ่ กำลังเข้าใกล้การเอาชนะคู่แข่งสองเจ้าใหญ่ที่สุดคือ ZARA และ H แอนด์ เอ็ม ในช่วง สาม ไตรมาสแรกของปีนี้ ยอดขายของ SHEIN แซงหน้า H แอนด์ เอ็ม ไปแล้วกว่า สองแสนหกหมื่น ล้านบาท ZARA อยู่ในลำดับถัดไป แต่ความทะเยอทะยานของ SHEIN ไม่ได้หยุดแค่นี้ SHEIN กำลังมองไปที่คู่แข่งรายใหม่คือ Amazon SHEIN ได้ดึงดูดผู้ค้าจาก Amazon มายังแพลตฟอร์มของตนด้วยสิ่งจูงใจสำหรับการช้อปปิ้ง ที่มากกว่านั้นคือมีรายงานว่าบริษัทกำลังวางแผนที่จะขายหุ้นต่อสาธารณชนเร็วที่สุดในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่การจะไปถึงจุดนั้นได้ บริษัทจะต้องข้ามอุปสรรคมากมายจากหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐ SHEIN เผชิญกับแรงกดดันจากฝ่ายนิติบัญญัติของสหรัฐ เกี่ยวกับข้อกล่าวหาเรื่องการปฏิบัติด้านแรงงานที่ผิดจริยธรรมต่อชนกลุ่มน้อยชาวอุยกูร์ในภูมิภาคซินเจียง